ขอถือแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
แป๊บหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาอ่านประกาศนะครับเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะครับเพื่อที่จะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยุติการชุมนุมนะครับ ซึ่งก็เวลานี้มวลชนเองก็แสดงความไม่พอใจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ อ่านประกาศที่มีการอ้างถึงกรณีการชุมนุมมั่วสุมแล้วจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายโควิด -19 นะครับในเวลานี้นะครับ
พี่ครับคนเขานั่งกันอยู่เฉยๆแล้วพี่ก็มาอ่านประกาศเรียกเขามารวมกันเพื่ออะไร คนเขาแยกย้ายกันนั่งอยู่ คุณจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร นะครับ คุณบอกว่าผมมารวมตัวกันคุณเจอกันจะไม่เว้นระยะห่างเลย ตำรวจจะไม่เว้นระยะห่างเลย แล้วจะให้ตำรวจมาเว้นอะไร คุณยอมไม่กฎหมายอยู่แล้ว
นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อ่านประกาศนะครับแล้วก็ขอให้การชุมนุมผู้ชุมนุมนั้นแยกย้ายจากพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับ นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีการ อ่านประกาศนะครับแล้วก็มีการ ขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นออกจากพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็แสดงความไม่พอใจนะครับ
คุณบอกคุณจะให้การประกันตัวผมก็ประกาศยุติไปรอบนึงแล้วแต่สุดท้ายคุณไม่ให้ประกัน คุณอย่าตัดแล้วคืนครับเหมือนใครบางคนสิครับ
แค่เขียนป้ายเหี้ยมาฆ่าคนตาย
คุณเจรจาที่ตชด คดีพื้นที่พญาไท ผมยังไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเอาไปที่ตชดภาคหนึ่ง
ทำไมมันไกลเหรอ
จับกุมที่ไหนต้องส่งพื้นที่นั้น
นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีการ พยายามที่จะมีการเข้าใจว่ามีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่จะเข้ามาเสริม ที่บริเวณจุดนี้นะครับเพื่อที่จะ เข้ากระชับพื้นที่ในการ ลักษณะอาจจะเหมือนช่วงเช้านะครับที่มีการจับกุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตอนนี้มวลชน วิ่งเข้าไปในห้างนะครับตอนนี้มีมวลชนนะครับก็ เหมือนทยอยวิ่งเข้าไปภายใน ห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ นี้มีการประกาศให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับหลังจากที่กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับจะ เข้ามากระชับพื้นที่ หลังจากมีการประกาศจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้มีการแยกย้ายหรือยุติการชุมนุมที่บริเวณหน้าสามย่านมิตรทาวน์ที่จุดนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ มาสแตนบายอยู่ที่บริเวณ ด้านข้างของ ห้างสรรพสินค้าสามย่านมิตรทาวน์นะครับคุณผู้ชม ถ้าประเมินด้วยสายตาก็ หลายกองร้อยด้วยกันนะครับ ก็มีการกระชับพื้นที่เข้ามาที่ บริเวณจุดนี้นะครับ นี่ก็กำลังของเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจควบคุมฝูงชนก็ อยู่ที่บริเวณ หน้าอาคารสามย่านมิตรทาวน์นะครับ นี้มีการเดินหน้าของตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับก็ มีการเข้ากระชับพื้นที่ที่บริเวณ แยกสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับมีการ เข้าไปที่บริเวณ ภายในห้างของ เจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนนะครับตอนนี้ มีการ วางกำลังล้อมห้างไว้โดย เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ อยู่ตรงไหนนี่ตอนนี้ ลองดูบรรยากาศหน่อยไอ้พวก กาแฟอะไรไม่ต้องแล้วตอนนี้ตำรวจเต็มพื้นที่เลย เผื่อส่งช็อตส่งอะไรไปได้ ที่ไรอยู่โอเค อันนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคุณผู้ชมก็กระจายกำลังกันอยู่ที่ บริเวณโดยรอบของพื้นที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่นะครับที่กระจายกำลังอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ โดยรอบแยกสามย่านแล้วก็โดยรอบแยก มีการจับกุมนะครับตอนนี้กำลังของเจ้าหน้าที่นะครับ เรียกว่ากระจายไปหลายจุดนะครับมีการใช้กำลังตำรวจควบคุมฝูงชนหญิงด้วยนะครับ มีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับก็เข้ามา เพื่อที่จะจับกุมนะครับผู้ที่มีการชุมนุมอยู่บริเวณ แยก สามย่านนะครับ สักครู่นี้ บริเวณจุดนี้ก็มีการ์ดของทาง ผู้ชุมนุมนะครับอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ กำลังของเจ้าหน้าที่นะครับก็ กระจายอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ตรึงกำลังอยู่นะครับ ก็มีการเดินหน้าของกำลังเข้าไปที่บริเวณที่กาดอยู่นะครับตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่ก็เคลียร์พื้นที่บริเวณ แยกสามย่านที่จะ มุ่งหน้าไปพญาไทนะครับ ต้องบอกว่ามีการกระชับพื้นที่นะครับตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ ผมก็พยายามวิ่งไปนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่ก็ มีการประกาศก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นก็นำกำลังควบคุมฝูงชนเข้ามาที่พื้นที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับเพื่อที่จะ จับกุม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงนะครับก็ มีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับที่เข้ามา ที่บริเวณแยกสามย่านเพื่อที่จะจับกุมนะครับก็ตอนนี้ก็พักแถวรออยู่ที่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงนะครับขณะที่ด้านหน้านั้นก็ยังมี กลุ่มมวลชนหรือกาดนะครับที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ มีการชูสัญลักษณ์3 นิ้วให้กับทางตำรวจนะครับ อันนี้มวลชนก็ยังอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงวางกำลังตรึงอยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้างจามจุรีสแควร์นะครับเพื่อเป็นแนวป้องกันไม่ให้มีการเคลื่อน จากจุดนี้นะครับ สื่อมวลชนก็มาปักหลักติดตามรายงานข่าวอยู่ที่จุดนี้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณสามย่านมิตรทาวน์นะครับก็ ค่อนข้างจะตรึงเครียดอยู่นะครับเวลานี้หลังจากที่ทางตำรวจมีการประกาศให้ผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณหน้าสามย่านมิตรทาวน์นั้นแยกย้ายนะครับเพราะว่าอ้างว่าเป็นเรื่องกรณีของการใช้กฎหมายพรกฉุกเฉินเพื่อที่จะควบคุมโควิดนะครับแต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ต้องการคำตอบในการที่จะให้ประกันตัว สมาชิกที่ถูกจับกุมเมื่อช่วงเช้านี้ในการทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหรือไม่นะครับเวลานี้ตรงแยกสามย่านเนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณหน้าห้างจามจุรีสแควร์นะครับคุณผู้ชมก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ด้านล่างผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมด้านหลังผมเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็พยายามที่จะกระชับพื้นที่แล้วก็เดินแถวมาเพื่อที่จะจับกุมทางกลุ่ม ของการ์ดปลดแอกนะครับแล้วก็มวลชนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาอยู่ที่บริเวณห้างจามจุรีสแควร์นะครับตอนนี้ก็ มีสองฝั่งนะครับคุณผู้ชมด้านหลังผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีการตั้งคำถามต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสามารถ ที่จะใช้อำนาจหน้าที่หรือวิธีการในการจับกุมแบบนี้กับเคสกรณีอื่นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ส่วนจุดนี้ก็ยังคง มีกำลังตึงเครียดอยู่ที่บริเวณสามย่านมิตรทาวน์นั้นก็มี การ กระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปที่บริเวณ โดยรอบของห้างสรรพสินค้านะครับสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับเวลานี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะมี บรรยากาศของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ วางกำลังอยู่ที่บริเวณแยกสามย่านที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ตอนนี้ เวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้วคุณผู้ชม ฝั่งตรงข้ามกับวัดสุวรรณภูมินะคะซึ่งบรรยากาศตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
ตำรวจ ครับตอนนี้อีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ คุณไพศาลกำลังรายงานอยู่นะครับที่บริเวณสามย่านมิตรทาวน์นั้นก็มีการ กระชับพื้นที่ของเจ้าที่ตำรวจโดยรอบสามย่านมิตรทาวน์นะครับก็มีการปิดทางเข้าออกห้างนะครับแล้วก็วางกำลังกันอยู่โดยรอบอาคารสามย่านมิตรทาวน์นะครับตอนนี้ ตำรวจนะครับที่เป็น
ตอนนี้ทางตำรวจก็ ควบคุมตัวนะคะ
มีการนำเอารถตำรวจนะครับมา เพื่อที่จะ ไล่จับกลุ่มนะครับทาง กลุ่มประชาชนนะครับ ครับ โอ้ โอ้
เกิดอะไร
โอ้ มีการโยนระเบิดนะครับคุณผู้ชมผมโดนสะเก็ดระเบิดนะครับเมื่อสักครู่นี้
ขออนุญาตหลบก่อนสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม
มีระเบิดนะ
มีระเบิดนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจกำลังใจนี่
ยังไม่รู้ว่ายังไงนะครับโอ้
โดนเปล่า
โดนนิดนึงครับ
โดนตรงไหนอะ
โดนด้านหลังสักครู่หนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเป็นสะเก็ด
โดน เพราะว่าน้องเขายืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ห่างจากดิฉันไปประมาณ
คุณผู้ชม มีระเบิดเกิดขึ้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะ
20 เมตร
มีระเบิด
เรียกอะไรบ้างครับ
น้องโดนสะเก็ดเหรอ
โดน
โดนตรงไหนมั่ง
มันสะเก็ดพอดีพี่ไม่เป็นไร
สะเก็ดเหรอดีแล้วที่มีกางเกงอยู่เราโดนมากกว่าเขาทำไมเราไม่รู้สึกหรือว่าเราด้าน
ไหวไหมพี่
ไหว สะเก็ดมันแบบแสบนิดนึง
ไม่ให้ผมถือให้ก่อนไหม
น้องเมื่อกี้ที่อยู่
ค่ะ
ที่ยืนบังดิฉันอยู่ทางฝั่งโน้น
เมื่อสักครู่มีเป็นน่าจะเป็นระเบิดเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวเดอะ
ระเบิดหรือว่าปิงปอง
อยู่ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชม
สแตนดาร์ดก็
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องเขา อยู่ตรงนี้อยู่นี่กูยังไม่ตายค่ะ
เมื่อสักครู่
เนี่ยน้องเขาดิน้องเขาโดนอ่ะ โดนสะเก็ดนิดหน่อย
ผมถือให้ไหมพี่
เนี่ย
ไม่นะคะตอนนี้นะ ทางคอฝอเข้ามาทำการกระชับพื้นที่อันนี้ช่องอะไรเดี๋ยว TheStandard ป๊อกกี้กำลังถือการรายงานให้น้องเขามีการปกป้องให้นะคะขอบคุณทางด้านนักข่าวท่านนี้จริงๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับพอดีมันข้างหลังผมพอดีแล้วมันสะเก็ดมันโดน
คือเมื่อกี้
พอดีเลย
ห่างอยู่ประมาณที่คาดผมฉันยังหล่นอยู่
นิดเดียว
เลย
นิดเดียวได้อยู่พี่มันแสบตรงเนี้ย
เมื่อกี้
มันน่าจะสะเก็ดไม่แน่ใจ
รู้
จุดที่ทางด้านของคอฝ
หรือว่าเราทาหรือว่าเราไม่รู้สึกเหรอ
มันสะเทือนมันแสบ น้องมันสะเทือน มันแสบขึ้นมาพี่ไม่เป็นไร โดนแต่ว่ามัน ไม่มีมันแสบขึ้นมา มีปะ
หันหลังได้
เป็นหลักฐานหน่อย
นี่มีนิดนึงมีสะเก็ดนิดนึง
พี่ไม่อนุญาตให้ถ่ายพี่ สื่อเหมือนกันพี่ไม่เอา
เฮ้ย
ไปโรงพยาบาลไปเอาพี่ซันมาแทน
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปลงไปนี่ก่อนนะครับพี่ โดนอยู่ เป็นสะเก็ด เนี่ยเป็นสะเก็ด นี่ ตรงนั้นเลย โอ้ อะไรครับ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ ผมอยู่ที่บริเวณจุดนั้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่า มี วัตถุคล้ายเสียงคล้ายระเบิดนะครับก็ปรากฏว่าอยู่ข้างหลังผมพอดีก็ถูกก็มีสะเก็ดนะครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไง คุณผู้ชมติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ